รู้จักกันหรือเพื่อนๆกันจะตีกันไม่ได้ครับมันตีกันได้หมดครับ
เมื่อกี้ทางผู้จัดบอกว่าตอนที่ตกลงให้สองคนนี้มาต่อยกันอะโทรไปหาพี่แสนชัยพี่แสนชัยว่าไม่ต่อยหรอกเป็นเพื่อนกันแต่บัวขาวว่าต่อยคือยังไงคะบัวขาวไม่มีความเป็นเพื่อนเลยเหรอคะ
ก็ต้องต่อยครับ
ไม่ได้ก่อนคือไม่คิดไม่คิดก่อนเลย
มันมองไม่ได้มัน ไม่ได้คิดครับก็คือความเป็นเพื่อนมันไม่มองไม่เห็นครับ
โปรโมเตอร์ถามบัวขาววันแรก ตอบเลยว่าชก เขาไม่ถามผมจะคำเลยว่า คนนี้ไม่ถามผมเลยว่าเราชกกันไหมโปรโมเตอร์มาถามผมบอกแล้วบัวขาวว่าไงครับ
ต่อย
ต่อยเอา เขาไม่ถามผมบัวขาวไม่ถามผมก่อนอ่ะไม่ถามเอาอยากต่อยผมใช่ไหมได้ต้องจัดครับผม
เมื่อกี้เหมือนบนเวทีเหมือนกันผู้จัดบอกว่าจะต่อยกันอีกไหมพี่บัวพี่แสนชัยบอกว่าครั้งเดียวพอแต่บัวขาวว่าได้เสมอ
คือจะเอากันให้ตายไง คืออันแรกก็น่าจะบอบช้ำ นะรักษากลับมาก็จะเอาอีกจะซ้ำเอาให้ตายไง
จริงๆแล้ว
คือไม่ได้กินผมไม่ง่ายหรอก
การรู้จักกันก็มันก็แค่รู้จักกันแต่ว่าวิธีการชกหรือการเตะ คนเนี่ยมันก็ไม่รู้จักใครเป็นใครนะ
แต่คนมองว่าเราสนิทกันมากเลยนะจะมาต่อย
ไม่เกี่ยวสนิทครับ วงเล่าก็ไม่รู้จักชื่อกันเวลาเมามาครับตีได้หมดครับ
ช่วยพูดกติกาหน่อยค่ะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าไม่สวมนวมเลย
ครับไม่สวมนวมครับ
เพราะธรรมดาก็ถนัดไม่สวมอยู่แล้วครับ
มันกี่ยกอีก
ตีกันไล่ตีกันประจำอยู่ครับ
ต่อยกันกี่ยกอีกใช่ไหมคะ
5 ยกครับ5 ยกครับ5 ยก2 นาที
ไม่สวมนวมเลย
ไม่สวมนวมครับ
ตอนนี้สองคนเคยซ้อมกันไหมยังคะเคยหรอ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
พี่บัวขาวฝากถึงพี่แสนชัยนิดนึงค่ะจะเจอ
ไม่ต้องฝากครับยังไงก็ต้องเก็บตัวกันอยู่แล้วฝากกันทำไมครับรู้กันอยู่ ก็ให้เตรียมตัวดีๆครับพอ
ครับผม
มองหน้าเขาแล้วก็ฝากบอกมองบอกอะไรเขาหน่อย
นี่ใช่ไหมที่คุณชวนผมไปซาวน่าแล้วคุณบอกว่า ไปก็ต้องไปชก ครับ อย่าว่าจะคิดว่าจะกินผมไม่ง่ายนะ
ผมไม่อยากมากินครับ
ผมไม่ยอมคุณหรอก
ก็ต้องลองกัน
พี่แสนชัยเจอมาเลยนะคะมาที่กะโหลกอะไรนะคะถ้า
เจอผมแน่ครับนี่ผมเล็งไว้แล้วผมเล็งไว้แล้วครับ
ใส่เขาไปคะ แล้วพี่บัวคะพี่บัวจะเอาอะไรมางัดใส่
ไม่มีอะไรงัดครับไม่มีอะไรเลยครับแต่อยากจะงัด แต่ไม่มีอะไรเลยจะงัดแต่อยากจะงัด
ช่วยพูด
ผมว่า ท้าทายดีครับผมต่อยมวยตั้งแต่เด็กมาก็ใส่แต่น่วมนะครับ แล้วก็เต็มที่ก็คาดเชือกอันนี้แบบหมัด ล้นๆเลยครับอย่างนี้ก็ อยากลองดูนะครับอยากลองดูเหมือนกันแล้วก็ยิ่งคนนี้นะครับผมยิ่งอยากลองนะครับต้องเจออยากเก็บต้องจับครับ
ตอนนั้นคิดว่าผู้ชมจะได้เห็นอะไรเด็ดๆของเราบ้างคะ
อันดับแรกก็ต้องโดนหมาดีดผมก่อนแล้วนะครับผมเล็งไว้แล้วหูข้างซ้าย
เห็นไปหูข้างซ้าย
หูข้างซ้ายครับไอ้ตรงบี้ๆนะครับไอ้ตรงหูบี้ๆของเขาเนี่ยแหละ ผมเล็งไว้แล้ว
น็อกเลยไหมพี่เอาน็อกเลยไหมคะ เอาน็อกตัวขาหรือน็อกแสนชัยเลยคะ
ก็ถามว่าน็อกเลยเหรอ ก็อยากจะโชว์ก่อนครับ เลี้ยงไข้ก่อนนะครับเลี้ยงไข้ก่อน ยังจะลงยังไม่ลงครับต้องเลี้ยงไข้สักหน่อยเอาแข้งซ้ายไปยิงสัก20 ดอกก่อน
บัวขาวคะเวทีนี้ไม่ได้มาตลกนะคะจริงๆจังๆเลยนะคะ
จริงๆแล้วก็เวทีไหนก็ไม่เคยตลกกับใครอยู่แล้ว พอได้ กลิ่นสาบแปลกกลิ่นก็ต้องสวบไว้ก่อนครับ
เวทีนี้โคตะจะมาเชียร์เราอีกไหมคะ ได้บอกน้องไหมว่าจะมีการต่อยกับพี่แสนชัย
เขาคงรู้แหละครับแต่ว่าเวทีนี้เขาสำหรับคนแข็งครับคนอ่อนไม่ต้องมา
โอ้
เขาพูดติดท้ายไหมคะพี่แสนชัยเขาพูดเยอะเลย
ครับ เยอะมากโม้เองครับ เดี๋ยวจะโดนแข้งก็เงียบเองครับคนนี้เขาชอบความรุนแรงครับเขาต้องโดนความรุนแรงนะครับ ต้องจัดอยู่แล้วครับวันที่4โดนครับ
ก็ฝาก
ยังเขาตามผมอยู่ครับ
ท้ายไม่มีอะไร
เจ็บตัวแน่นอนครับบัวขาวจะเป็นเจ็บตัววันแรกก็คือวันนั้นแหละครับวันที่4ครับผม พูดแล้ว
ฝากไว้ครับสุดท้ายก่อนจะจากกันวันนี้ แบ่งงบประมาณไว้ค่าโรงพยาบาลด้วย
แบ่งงบประมาณไว้ค่าโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ค่ะจะเอาค่ะ